สวัสดีครับนายเอกครับ วันนี้พบกับ Toyota Majesty นะครับ เข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น ที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็พามาดูขั้นตอนงานติดตั้งที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ของเดิมก็จะเป็นโช้ค แบบนี้นะครับ ก็เป็นโช้คไฮดรอลิก แล้วก็ตัวนี้พวกเป็นขาประกับนะครับ บนล่างตัวน็อตก็จะคืนลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับ การติดตั้งก็คือไม่ต้องเจาะนะครับ ตรงของเดิมจะมีจุกนี้ ก็ถอดจุกแล้ว ร้อยสายเข้าไปด้านในได้เลย ทีนี้งานที่ต้องใช้เวลาก็คือตัวนี้ชุดสายไฟมันจะเยอะนะครับ ก็ต้องเก็บงานให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นชุดกรสลิง สั่งงานเป็นมอเตอร์สั่งงานดึงล็อกคลายล็อกนะฮะ นี่งานเราเก็บสายให้เรียบร้อย นะครับแบบนี้เลยตัวกล่อง control เพราะฉะนั้นด้านหลังและด้านในเนี่ย จะไม่รกรุงรังแล้วก็มีความเป็นระเบียบที่สุด นะครับ ตัวโช้คนี่ประกับด้านบนก็ต้องเปลี่ยนนะครับรวมทั้งตัวด้านล่างด้วย แต่ไฟก็ร้อยไปบนเพดานนะฮะ แล้วก็ไปที่ด้านหน้าด้านหน้าก็จะมีสวิตช์ อยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บเปิดปิดตรงนี้ได้เลย เป็นสวิตช์ตรงรุ่นใส่แทนช่องเดิมนะครับ โอเคก็เดี๋ยวงานติดตั้งนายเอกก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรารีวิวการใช้งานกันครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับนายเอกอีกรอบนะครับเมื่อกี้เรารีวิวในส่วนของการติดตั้งใน Toyota Majesty นะครับที่ก็มาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าวันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวการใช้งานนะครับ ก็เปิดปิดได้สี่รูปแบบนะครับจากรีโมทกด unlock สามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม กดเป็นจังหวะนะครับ ฝาท้ายบานใหญ่มากนะครับหนักแต่ว่าโช้คของรถดอก็สามารถเปิดขึ้นได้นะครับนุ่มๆแบบนี้เลย กดปิดหนึ่ง สอง สาม อ่าอีกทีนะครับหนึ่ง สอง สาม อย่ากดรัวนะครับให้กดเป็นจังหวะ ปิดนุ่มปิดเงียบนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายก็จะดึง เป็นกรไฟฟ้าดึงเข้าไปนะครับ ตำแหน่งเดิมมือบีบถ้ารถล็อกอยู่นะครับ ถึงแม้เป็นกุญแจ keyless ก็ตามนะครับคุณก็ต้อง บีบเปิดเลยไม่ได้นะครับเพราะมันแยกฟังก์ชันคุณต้องกดเปิด กด unlock ก่อนแล้วก็กดบีบเปิดนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นให้ ฝาใหญ่แบบหนักนะครับถ้ามันไม่มีโช้คไฟฟ้านี่ก็กล้ามขึ้นกันทีเดียว กดปิด ครับปึ๊บพอลงไปสุดนะครับปึ๊บตัวกรอนก็จะดูดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เซ็นเซอร์เท้านะครับตำแหน่งทางขวาสอดเท้าครึ่งเท้านะครับแล้วก็ถอยหลังหลบ ระยะฝาท้ายเปิดขึ้นนิดนึงเตะเปิดเตะปิดได้นะครับ สวิตช์ปิดต้องเจาะในบริเวณด้านหลังนะครับเพราะว่าไม่มีตัวเบ้าให้เรา ใช้งานนะครับให้เปลี่ยนสวิตช์ต้องต้องเป็นสวิตช์กดเอานะครับเจาะ ส่วนสวิตช์ด้านหน้าก็เป็นเบ้าตรงรุ่นนะครับสำเร็จ ถอดตัวเบ้าดัมมี่ออกนะครับแล้วก็ ใส่สวิตช์ได้เลยก็จะอยู่ข้างๆตัว power door ของประตูสไลด์นะครับกดเปิด ทีหนึ่งทีนะครับโช้คก็ทำงาน กดปิด เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ใช้ Toyota Majesty นะครับเบื่อแล้วไม่อยากเปิดฝาท้ายเองนะครับนี่ก็มีบริการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นใน Majesty โฉม แรกนะครับในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้สินค้ารับประกันหนึ่งปีนะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงนะครับในการติดตั้งเพราะว่ารถมีขนาดใหญ่แล้วก็ชุดสายไฟค่อนข้างเยอะนะครับก็จะใช้เวลาในการติดตั้งนิดนึงก็สามารถนำรถมาทิ้งไว้ให้ก็ได้นะครับ ขอบคุณพี่เสนีมากครับสวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ